สวัสดีค่ะ ชื่อจูเลีย จุไรลักษณ์ เหลียงกอบกิจนะคะ รู้จักพระเจ้ามา ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ก่อนรู้จักพระเจ้านะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ขี้สงสารคน แต่ลึกๆในใจเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าเราเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะรักคนอื่นได้อย่างเต็มที่หรือว่าเต็มร้อยอะไรเงี้ยนะคะ บวกกับการที่ตัวเองเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เวลาทำอะไรก็จะมุ่งมั่นสูงมาก มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ จึงทำให้ไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตาบางทีเนี่ยไม่ได้มองเห็นคุณค่าของคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนั่นเองค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าด้วยความที่เป็นคนที่ตั้งใจในการทำทุกอย่าง และในช่วงตอนเรียนก็เหมือนกันค่ะ ก็เป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เข้ามหาวิทยาลัย คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะ พอเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเนี่ย เราก็รู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยต้องเสียเงินเยอะในการที่จะส่งเสียเราเรียน เราก็ไม่อยากให้พ่อแม่เนี่ยต้องหมดค่าใช้จ่ายไปกับเราเยอะ เราก็เลยตั้งใจกับตัวเองค่ะ บอกกับตัวเองเลยว่าจะต้องแบบเรียนให้ดีที่สุดเลยทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ชอบที่จะคบเพื่อน มีเพื่อนสนิทน้อยมากนะคะ ในช่วงของการเรียนมหาวิทยาลัย เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลา ถ้ามีเพื่อนแล้วเนี่ยก็ต้องเสียเวลาในการที่จะไปพูดคุยไปเที่ยวไปสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนพักกลางวันเนี่ยก็ไม่ไปทานข้าวกับเพื่อน ก็ขึ้นที่ห้องพักของตัวเองนะคะ แล้วก็ทานข้าวกับไข่เค็ม ทานต่อเนื่องแบบว่าเกือบจะทุกวันนะคะ แล้วก็เอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยในการทบทวนสิ่งที่อาจารย์สอนมา แล้วก็จดเลคเชอร์ไว้เป็นข้อสรุปสำหรับตัวเราเอง ทำอย่างนี้ค่ะต่อเนื่องทุกๆวัน จนอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ตอนที่อยู่ปีหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกัน เขาก็มาชวนไปโบสถ์ เพราะเขาเป็นคริสเตียนคนเดียวที่อยู่ในห้องเรียน เขาก็บอกว่าเออวันอาทิตย์เนี่ยไปโบสถ์กันนะ เป็นวันคริสต์มาสของที่โบสถ์ เขาจะมีของขวัญแล้วก็มีแบบรางวัลให้เยอะแยะมากมายเลย เราก็รู้สึกแบบเออก็ดีนะ คือเราก็ไม่เคยไปไหน และอีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบของฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเสียเวลาในการที่จะไปในวันอาทิตย์นั้นเพื่อที่จะอยากได้รับของขวัญ พอไปถึงที่โบสถ์แล้วปรากฏว่าตั้งแต่เช้าจนแบบถึงประมาณบ่ายสามโมงของขวัญสักชิ้นหนึ่งเราก็ยังไม่ได้รับเลยอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกผิดหวังแล้วก็โกรธโมโหเพื่อนคนนั้นมาก ก็เลยกลับไปบ้าน แล้วพอวันจันทร์มาเจอเพื่อนอีกทีหนึ่งก็แบบไปต่อว่าเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าฉันจะไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าอีกต่อไป ไม่ชอบคนโกหก แล้วก็อย่ามาชวนไปโบสถ์อีกนะอย่ามาพูดกันในเรื่องพระเจ้าอีก หลังจากนั้นก็ปิดใจในเรื่องของพระเจ้ามาตลอดเลยค่ะ จนกระทั่งเวลาผ่านไป สอง ปีขึ้นปี สาม เทอมแรก ทางมหาวิทยาลัยก็ได้ประกาศว่ามีธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทยที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาจะให้ชั้นปีละ หนึ่ง คนเท่านั้น และเงื่อนไขของการที่จะได้รับทุนก็คือเรียนดีประพฤติดีแล้วก็กิจกรรมเด่น เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ทุนนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายกับเรื่องของการเรียน แล้วก็ ทุนนี้เนี่ยมีมูลค่าที่สูงมาก ให้ทั้งค่าเทอมแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายที่เราจะใช้จ่ายในแต่ละวันด้วย ค่าหอพัก ค่ากินอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ทุนนี้มากเลยนะคะ ก็สมัครไป เราก็ไปดูแล้วล่ะค่ะว่าแคนดิเดตหรือว่าเพื่อนที่มาแข่งที่จะเอาทุนเนี่ยมีหลายคนมาก แต่เราไม่กลัวใครเลย เพราะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในผลการเรียนของเรา เพราะเราสอบได้ที่หนึ่งที่สองกับเพื่อนอีกคนหนึ่งมาตลอดเลย แต่ที่หนักใจมากๆเลยคือเราไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรเลยแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาทั้งเรียนดีก็คือสลับกันได้ที่หนึ่งกับที่สองกับเรานะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของกิจกรรมมาก ทำกิจกรรมจนอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนในมหาวิทยาลัยเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสอง ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะหมดสิทธิ์เลยก็ได้กับการได้ทุนนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ในใจลึกๆเนี่ยอยากได้มาก ในขณะที่เรานั่งกลุ้มใจอยู่ในห้องสมุดเพียงลำพังเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้ว ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วพอย้อนนึกไปนะคะ ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่รุ่นพี่คนนี้เนี่ยเขาจะกลับมาในห้องสมุดณเวลานั้นประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว เพราะเขาเรียนจบไปแล้ว แล้วก็ทำงานแล้วด้วย เขาก็กลับมาที่ห้องสมุดนะคะ แล้วก็มาเจอเรานั่งอยู่ตรงนั้นเขาก็ทักทายตามปกติที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อน แล้วเขาก็ถามว่ามีอะไรให้พี่อธิษฐานเผื่อไหม พระเจ้าช่วยได้ทุกเรื่องนะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ย พระเจ้าเหรอ พระเจ้าช่วยได้ทุกเรื่องจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีความก้ำกึ่งก็ยังไม่ได้เชื่อมาก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคือเราไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้วนะตอนนั้น เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากได้ทุน และตัวเราเองก็ทำได้แค่นี้แหละ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอพระเจ้าช่วยจริงๆในจุดจุดนั้น พี่เขาก็เล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้ฟังนะคะ แล้วก็อธิษฐานเผื่อเรื่องของทุนการศึกษาปรากฏว่าหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาค่ะ ทางธนาคารก็ส่งจดหมายมาถึงมหาวิทยาลัย แล้วก็ประกาศผลผู้ที่ได้รับทุนการศึกษา พี่น้องเชื่อไหมคะว่าจูเลียเป็นหนึ่งคนนั้นเป็นตัวแทนของชั้นปีที่สามที่ได้รับทุนการศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจมากๆ นี่คือประสบการณ์แรกที่จูเลียได้รับจากพระเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะตัดสินใจเชื่อพระเจ้าโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนให้ความสำคัญกับคำพูดที่ได้พูดออกไป เพราะวันนั้นเนี่ยได้บอกพี่เขาไปแล้วว่าถ้าพระเจ้าช่วยในเรื่องทุนเนี่ยจะไปโบสถ์กับพี่เขานะคะ ก็เลยตัดสินใจไป จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นวันอาทิตย์ที่ไป แต่ว่าเป็นวันพุธนะคะ ตอนกลางคืนและประมาณทุ่มหนึ่งที่เขามีกลุ่มแคร์กันที่โบสถ์ตรงที่คลองเตยนะคะ หลายคนอาจจะจำได้ ตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มนักศึกษา เอ แบค นะคะ เขาก็มาทำกลุ่มแคร์กันที่นั่น จูเลียก็เข้าไปเป็นครั้งแรก ตอนที่เข้าไปเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งที่เราสัมผัสได้เลยว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่นี่รักกัน ทำไมคนที่นี่ดูจริงใจต่อกัน แบบดูเขาไม่ถือเนื้อถือตัวเลย ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี แล้วก็ทักทายแบบดีมากๆ ก็เก็บสิ่งนี้ไว้ในใจตลอด เขาก็มีการนมัสการ มีสอนพระคัมภีร์ จนท้ายที่สุดเกือบที่จะจบแล้ว ก็เลยหันไปถามรุ่นพี่คนหนึ่ง บอกว่า พี่คะทำไมคนที่เนี่ยเขาดูรักกันจังเลยทำไมเขาดูแบบมีน้ำใจต่อกันทำไมรักกันแบบไม่เสแสร้งดูจริงใจต่อกันมากอยากได้ความรักแบบนี้บ้างและพี่เขาก็บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าไงพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราทุกคนเนี่ยแหละสามารถที่จะรักกันและกันได้ตอนนั้นเนี่ยเลยทำให้รู้สึกว่าอยากได้ความรักแบบนี้แหละก็เลยบอกพี่เขานะคะบอกว่าอยากจะรู้จักพระเจ้าอยากได้ความรักแบบนี้อยากจะรักคนอื่นได้แบบจริงใจแบบนี้บ้างและพอหลังจากที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์นะคะก็ตั้งใจค่ะในการที่จะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้านะคะไปโบสถ์ไปแคร์ไม่เคยขาดเลยจะยกเว้นในบางช่วงที่มีกิจกรรมของมหาวิทยาลัยแต่ว่าเราก็จะมาชดเชยโบสถ์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีชดเชยในวันพฤหัสเราก็มาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่เดินกับพระเจ้าไม่เคยขาดโบสถ์ไม่เคยขาดคริสตจักรเลยแล้วก็ไม่เคยออกจากทางของพระเจ้าเลยพระเจ้าพัฒนาชีวิตของเราขึ้นทุกรอบด้านจากคนที่เห็นแก่ตัวในการเรียนก็เปลี่ยนเป็นคนที่ช่วยเหลือเพื่อนๆในการเรียนเอาเพื่อนๆมาติวในการเรียนนะคะจนเพื่อนเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราแล้วก็ประทับใจในเราและนอกจากนั้นก็คือได้รับการพัฒนาชีวิตจากในคริสตจักรค่ะไม่ว่าจะเป็นการเป็นพิธีกรนะคะหรือว่าการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆรับใช้พระเจ้าดูแลฝูงแกะของพระองค์มีลูกแกะเกิดผลในงานรับใช้อย่างมากมายจนชีวิตนะคะเติบโตกับพระเจ้าอย่างรวดเร็วมากแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะรักคนอื่นอย่างเป็นธรรมชาติรักผู้อื่นด้วยความจริงใจและในเรื่องของมหาวิทยาลัยนะคะก็ร่วมกิจกรรมทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะคะในการเป็นนักปิงปองเทเบิลเทนนิสในการแข่งปิงปองของมหาวิทยาลัยทั้งประเทศไทยนี้นะคะแล้วก็การโต้คารมอุดมศึกษาด้วยรู้อย่างเงี้ยห้ามเถียงนะคะเถียงไม่ชนะแน่นอนจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้รับรางวัลนักกิจกรรมดีเด่นแล้วก็จบด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องคริสเตียนนะคะว่าพระเจ้าเลือกเรามาเพื่อให้เรานั้นเกิดผลแล้วก็เติบโตและพัฒนาชีวิตของเราอย่างรอบด้านจริงๆค่ะเพียงแต่เราเปิดใจของเราออกนะคะรับการเรียนรู้แล้วก็รับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นจากผู้นำหรือจากคริสตจักรของเราเอง ค่ะแล้วก็อยากจะหนุนใจสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดหรือว่ายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะอยากจะบอกว่าพระเจ้าเป็นจริงและพระเจ้ารักคุณค่ะพระเจ้าปรารถนาอยากจะช่วยเราในทุกๆเรื่องเพียงแค่เราเปิดใจเท่านั้นเราจะได้รับความรักที่โลกนี้ไม่สามารถที่จะให้เราได้เป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างที่พระเยซูทรงโปรดรักเราพระเจ้ารักคุณนะคะแล้วก็อยากจะช่วยคุณในทุกเรื่องค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะอยากจะฝากข้อพระคัมภีร์หนุนใจพี่น้องดังนี้ค่ะค่ะในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบหกนะคะที่ได้กล่าวว่าท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่านและแต่งตั้งให้ท่านไปเกิดผลและเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะคะให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งค่ะพระเจ้าอวยพระพรค่ะ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์